สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนคำเชื่อมในภาษาพม่าตัวที่2กันค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวเชื่อมตัวที่2ของวันนี้ที่อยากจะเอามาเสนอนั่นก็คือคำว่าเพราะหรือว่าเพราะว่าจะมีอยู่3คำนะคะที่มักใช้กันบ่อยๆ นั่นก็คือคำแรกค่ะบาเจ้าแลโซดอบาเจ้าแลโซดอ คำที่2นะคะอ่านว่าบาโลแลโซดอบาโลแลโซดอ และคำที่3ค่ะอ่านว่าบาพิโลแลโซดอบาพิโลแลโซดอซึ่งทั้ง3คำนี้นะคะต่างแปลว่าเพราะหรือว่าเพราะว่าเพื่อนๆสามารถเลือกใช้ได้เลยว่าเราถนัดใช้คำไหนนะคะในวันนี้จะขออนุญาตใช้คำนี้ค่ะบาพิโลแลโซดอในการสร้างประโยคให้เพื่อนๆได้เข้าใจให้มากขึ้นนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะ ประโยคที่1ค่ะอ่านว่าจะมากะมะวาโกคินเดจะมะแปลว่าดิฉันค่ะมะวาก็คือเป็นชื่อของคนนะคะจะมากะมะวาโกคินเดดิฉันค่ะสนิทกับมะวาคินเดก็คือสนิทนะคะดิฉันสนิทกับมะวา บาพิโลแลโซดอเพราะว่าทำไมคะตูกะเซ็กทาผิวโลเซ็กทาผิวนะคะก็คือเป็นคนที่จิตใจดีไม่ได้คิดร้ายกับใครนะคะเซ็กทาผิวโลเราจะสังเกตเห็นว่าตัวโลนี้นะคะตัวมันเองเนี่ยก็สามารถแปลว่าเพราะได้เช่นเดียวกันสิ่งที่เราสังเกตเห็นนะคะในวันนี้นะเราจะสังเกตเห็นว่าเมื่อเรามีบาพิโลแลโซดอนะคะหรือบาโลแลโซดอเนาะเราจะเห็นโลอยู่ท้ายประโยคซะส่วนใหญ่นะคะเพราะเป็นการ support เหตุผลที่อยู่ข้างหน้าค่ะดิฉันเนี่ยสนิทกับมะหว่าทำไมคะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีแบบนี้ค่ะ ประโยคที่2ค่ะอ่านว่าจนอมเนกะยงมาตัววูจนอแปลว่าผมค่ะมเนกะแปลว่าเมื่อวานนี้โยงแปลว่าออฟฟิศค่ะมาตัวบูคือไม่ไปค่ะ เมื่อวานนี้ทำไมคะผมไม่ไปออฟฟิศบาพิโลแลโซดอเพราะว่าเนมกองโล เนมกองโลเราก็ให้เหตุผล support สิ่งที่อยู่ข้างหน้าค่ะเนมกองโลก็คือไม่สบายเมื่อวานนี้ผมไม่ไปออฟฟิศเพราะว่าผมไม่สบายค่ะจนอมเนกะโยงมาตัวบูบาพิโลแลโซดอเนมกองโล ประโยคต่อมานะคะอ่านว่าดีเน ลานหมากาจัดแด ဒီနေ့แปลว่าวันนี้ค่ะ ลานหมาก็คืออยู่ ที่ถนนบนท้องถนนแบบนี้นะคะ กาจัดแด กาจัดแดก็คือรถติดค่ะ วันนี้เนี่ยที่ถนนหรือบนท้องถนนเนี่ยรถติดนะคะ รถติด ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့เพราะว่า မိုးရွာလို့ မိုးแปลว่าฝนค่ะ ရွာแปลว่าตก မိုးရွာก็คือฝนตกค่ะ เพราะว่าฝนตกนั่นเองนะคะ วันนี้บนถนนรถติดมากทำไมคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ ประโยคต่อมาค่ะ อ่านว่า သူအစာအိမ်ရောဂါဖြစ်တယ် သူแปลว่าเขานะคะ ก็คือสิ่งที่เราเนี่ยเอ่ยถึงบุรุษที่3เนาะ အစာအိမ်ရောဂါ ရောဂါแปลว่าโรคค่ะ အစာအိမ်ရောဂါก็คือโรคกระเพาะค่ะ ဖြစ်တယ်ก็คือเป็น เขาเนี่ย เป็นโรคกระเพาะ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့เพราะว่า အချိန်ค่ะ အချိန်မှန်မစားလို့ အချိန်แปลว่าเวลา มันเนี่ยแปลว่าถูก အချိန်မှန်ถ้าแปลตรงๆแบบนี้นะคะ เราจะแปลไม่เข้าใจค่ะ เราต้องแปลว่าตรงเวลาค่ะ အချိန်မှန်ก็คือตรงเวลา မစားလို့ก็คือไม่กินค่ะ ไม่กินทำไมคะ ไม่กินให้ตรงเวลา ไม่กินให้ตรงเวลา ภาษาไทยเราเวลาเราแปลเนาะ เขาเป็นโรคกระเพาะ เพราะว่าทำไมคะ เขาเนี่ยทานข้าวไม่ตรงเวลา ทานข้าวไม่ตรงเวลา ให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตแล้วก็เรียนรู้กันไปเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยทานข้าวไม่ตรงเวลา ภาษาพม่าเนี่ยเขาจะพูดว่าအချိန်မှန်မစားလို့ အချိန်မှန်မစားလို့อย่างนี้นะคะ เราก็เรียนรู้แบบนี้กันไป แล้วก็ฝึกพูดแบบเขาค่ะ เขาพูดมายังไงนะคะ เราก็เลียนแบบการพูดแบบเขาค่ะ အချိန်မှန်မစားလို့เพราะว่าทานข้าวไม่ตรงเวลา ประโยคต่อมาค่ะ ဖေဖေကคุณพ่อ ကျန်းမာရေးကောင်းတယ် ကျန်းမာရေးเนี่ยก็คือสุขภาพค่ะ ကျန်းမာရေးကောင်းတယ်ก็คือสุขภาพดี ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့เพราะว่า လေ့ကျင့်ခန်း လေ့ကျင့်ခန်းแปลว่าออกกำลังกายค่ะ ပုံမှန် ပုံမှန်แปลว่าประจำ လုပ်แปลว่าทำค่ะ เวลาเราพูดออกกำลังกายนะคะ เราต้องใช้กริยา လုပ်นะคะ ก็คือ လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်တယ်ก็คือออกกำลังกายค่ะ ออกกำลังกายอยู่ก็คือ လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်နေတယ်เนาะ คราวนี้นะคะ เขาพูดว่า လေ့ကျင့်ခန်းပုံမှန်လုပ်ก็คือออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ ให้เพื่อนๆสังเกตเลยนะคะว่าคำว่าออกกำลังกายเป็นประจำในภาษาเมียนมาจะพูดว่า လေ့ကျင့်ခန်းပုံမှန်လုပ်เนาะ လေ့ကျင့်ခန်းပုံမှန်လုပ်คราวนี้นะคะทั้งประโยคนะ ဖေဖေကကျန်းမာရေးကောင်းတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့လေ့ကျင့်ခန်းပုံမှန်လုပ်လို့ก็คือเขาให้เหตุผล support ค่ะว่า ทำไมเนี่ยคุณพ่อถึงมีสุขภาพแข็งแรงก็เพราะว่าคุณพ่อทำไมคะออกกำลังกายเป็นประจำค่ะทุกคนเห็นด้วยใช่ไหมคะใครที่ออกกำลังกายเป็นประจำก็จะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบนี้นะคะ ประโยคที่6ค่ะอ่านว่าจะมะเมียนมาสกาตินชินแดดิฉันทำไมคะเมียนมาสกาคือภาษาพม่าค่ะตินชินแดก็คืออยากเรียนค่ะเมียนมาสกาตินชินแดอยากเรียนภาษาพม่าอยากเรียนภาษาเมียนมาบาพิโลแลโซดอเพราะว่าเปียตาชินโลเปียตาแดก็คือพูดได้ใช่ไหมคะเปียตาชินแดก็คืออยากพูดได้คราวนี้เขาก็ใช้โลเนี่ยมา support เหตุผลเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าอยากพูดได้ค่ะดิฉันเนี่ยอยากเรียนภาษาพม่าเพราะว่าอยากพูดได้ค่ะ ประโยคต่อมาค่ะอ่านว่าจะมะอเปียนมาตัวจิมบูจะมะแปลว่าดิฉันอเปียนแปลว่าข้างนอกค่ะมาตัวฉินบูก็คือไม่อยากไปมาตัวบูคือไม่ไปมาตัวฉินบูก็คือไม่อยากไปดิฉันไม่อยากไปข้างนอกบาพิโลแลโซดอเพราะว่าโควิดเจ้าโล โควิดก็คือโควิดนั่นเองค่ะเจ้าก็คือกลัวดิฉันไม่อยากไปข้างนอกเพราะว่ากลัวโควิดค่ะเพราะว่ากลัวโควิดนั่นเองประโยคสุดท้ายค่ะที่เอามาฝากนะคะอเมกะอเมค่ะคุณแม่เมียนมาโกตัวชินแดเมียนมาก็คือประเทศเมียนมานะคะตัวชินแดตัวแปลว่าไปตัวชินแดแปลว่าอยากไปค่ะคุณแม่อยากไปประเทศเมียนมา บาพิโลแลโซดอเพราะว่าชเวดากงเพียชเวดากงก็คือคนไทยเราเรียกว่าชเวดากองใช่ไหมคะใครที่ยังไม่เคยมาเนาะเดี๋ยวหมดโควิดนะคะลองมาไหว้นะคะสวยมากๆเลยแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วย ต่อมาค่ะเขียนว่าบุยานะคะเวลาออกว่าพยาเนาะชเวดากงเพียชเวดากงเพียนะคะเจดีชเวดากงเนาะภูชินโลภูนะคะไหว้ค่ะกราบค่ะภูชินโลอยากไปไหว้ค่ะอยากไปกราบเจดีชเวดากงนะคะคุณแม่อยากไปประเทศเมียนมาเพราะว่าอยากไปไหว้เจดีชเวดากองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะตัวเชื่อมในวันนี้เพราะว่าเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยเนาะที่วันแนะนำมามี3ตัวนะคะที่คนเมียนมาส่วนใหญ่มักจะใช้และพูดกันบ่อยๆเราก็เลือกมา1ตัวค่ะให้ตัวเองเนี่ยพูดแล้วติดปากพูดแล้วคล่องนะคะมั่นใจเนาะและเราก็ฝึกการสร้างเหตุผลแบบนี้เราก็จะพูดภาษาพม่าได้ยาวขึ้นค่ะตัวเชื่อมตัวต่อไปนะคะจะเป็นตัวอะไรนั้นฝากเพื่อนๆติดตามและให้กำลังใจกันต่อค่ะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย